สวัสดีครับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านครับก็ ศึกรามเกียรติ์ก็กำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่ ทศกัณฐ์ลักนางสีดาไปแล้วนะครับพระรามก็ตามหา ตามมาเรื่อยๆจนกระทั่งกลับมาพบกับทหารเอกคือหนุมานชาญสมร นางสวหะแม่บอกไว้ว่าอันกุณฑลขนเพชรของลูกนี้ ใครมาทักทาย มาทักมาเห็นนั่นแสดงว่านารายณ์อวตาร พอหนุมาน ได้ยินว่าพระรามพูดว่า ลิงตัวนี้ไม่ใช่ลิงธรรมดานะมีกุณฑลขนเพชรด้วย หนุมานก็เลยต้องกลับกลายเป็นร่างเดิม ก็เข้ามากราบถวาย พระรามแนะนำตัวเองว่าชื่อหนุมานชาญสมร ชื่อหนุมานชาญสมร แล้วก็ พระรามว่าให้ หาพ่อยพล ไปรบกับทศกัณฐ์หน่อย หนุมานบอกว่าได้แต่ก็เลยพากันเข้าไปในเมืองขีดขินแล้วก็ไปพบกับพญาสุครีพนะ พญาสุครีพว่าก็ได้แต่ว่าต้องให้สังหารพาลีก่อนเพราะว่าพาลีนั้นผิดสัญญาที่เคยไว้กับพระอิศวรพระนารายณ์ พระนารายณ์ว่าพระรามว่าถ้าอย่างนั้นก็ได้ก็ให้สุครีพเนี่ย ไปท้ากับพาลี มาสู้กันเพื่อให้จะได้ฆ่าได้ ครั้งแรกก็ออกไปท้ากันนะครับก็สุครีพกลัวพาลีอยู่แล้วเพราะว่าพาลีนั้นได้พรจากพระอิศวรว่าถ้าใครต่อสู้กับพาลีเนี่ย กำลังจะลดกึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้น 100% พาลีจะเพิ่มเป็น150ส่วนสุครีพจะเหลือ50หรือตัวอย่างทศกัณฐ์ที่2ครั้งที่ผ่านมาครับกำลังถอยแรงไปหมดครับสู้พาลีไม่ได้ แล้วก็พาลีสุครีพก็ไปท้าก็ปรากฏว่า สู้กันไปสู้กันมา <laughs> สู้พาลีไม่ได้ จับมาแรกว่าจะฆ่ามันจะคิดว่าเป็นน้อง ก็เลยเฟี้ยงไปที่เขา กระทบภูเขาแล้วก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพระนารายณ์นั้นหรือว่า พระรามันก็เอาน้ำทรงซุบสอน ทาตัวให้ก็หายไม่เป็นไร ทีนี้ก็ไม่สามารถที่จะฆ่าสุพาลีได้เพราะว่า ตอนต่อสู้กันนั้นนะครับนะก็เป็นฉากที่ รบกันอยู่บนอากาศระหว่างพาลีกับสุครีพ นะครับก็สุดท้ายนะครับก็พระราม ก็จำเป็นที่จะต้องฆ่าพาลีแต่ก็ไม่สามารถที่จะยิงได้เพราะว่าต่อสู้กันอยู่บนฟ้านั้นลิงสองตัวนะครับมันก็คล้ายๆกัน แต่จริงๆแล้วนะมันแตกต่างกันนะเพราะว่าพระอินทร์เนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวใช่ไหมเพราะนั้นพาลีลูก พระอินทร์เป็นสีเขียวพระอาทิตย์แล้วก็จะเป็นสีแดงๆเหลืองแดงๆหรือว่าเหลืองอ่อนอะไรเงี้ย แต่พระรามก็ไม่สามารถที่จะยิงได้สุดท้ายก็ ต้องเอาผ้ามาผูกเป็นสัญลักษณ์ เป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าสู้กันไปสู้กันมา หลังจากนั้นก็พระรามก็แผงด้วยศรแต่ก็ไม่สามารถที่จะฆ่าพาลีได้นะ พาลีก็เห็น ชีไพหรือว่าชีป่ามายิงศรใส่ก็เลยลงมา ก็เลยเหาะลงมาพื้นล่างก็มาต่อว่าพี่น้องเขารบกันไม่เกี่ยวอะไรกับชีไพ ชีไพก็เลยบอกว่าเนี่ยมาตามสัญญาที่เคยให้ไว้ว่าตอนที่มอบนางดารามาให้สุครีพนั้น พระองค์ได้ทักท้วงแล้วว่าพาลีเนี่ย ไม่ถึงพาลีที่ฝากนางดารามานั้นไม่ถึงแน่แต่พาลีก็ให้สัญญาว่า จะให้น้องแล้วก็ถ้าหากว่าผิดสัญญาก็จะตายด้วยศรพระราม